เสนอข่าวโดย สำนักข่าว INN
สิบแปดนาฬิกาหนึ่งนาทีมาติดตามข่าวกับดิฉันอัชราจ้อยจ่าจากสำนักข่าว INN ค่ะ
ชีวิตวิถีใหม่ หยุดเชื้อเพื่อชาติ
นายกรัฐมนตรีนะคะพบประธานรัฐสภาเชิญร่วมงานพระราชทานเพลิงศพบิดาปัดหารือแก้รัฐธรรมนูญขณะห่วงม็อบจับจ้วงสถาบัน พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเดินทางเข้าพบนายชวนหลีกภัยประธานสภาผู้แทนราษฎรในฐานะประธานรัฐสภาเพื่อนำการ์ดเชิญเข้าร่วมงานพระราชทานเพลิงศพพันเอกประภัสจันทร์โอชาบิดาที่ล่วงลับในวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมนี้ โดยนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่าในการเข้าพบครั้งนี้ได้หารือถึงการทำงานร่วมกันกับประธานรัฐสภาพร้อมยืนยันนะคะจะกวดขันเรื่องการทุจริตต่างๆให้ดีที่สุดและย้ำว่าตนเองไม่ได้ขัดแย้งกับใครขณะเดียวกันปฏิเสธไม่ได้พูดคุยกับประธานรัฐสภาถึงการแก้ไขรัฐธรรมนูญเพราะขณะนี้อยู่ในขั้นตอนของกรรมาธิการที่กำลังพิจารณาซึ่งคาดว่าเมื่อเปิดสมัยประชุมสภาในเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะสภาน่าจะได้พิจารณาลงมติรับหลักการแก้ไขฉบับใดบ้างทั้งการตั้งสสรหรือรวมไปถึงการจัดการออกเสียงประชามติที่จะเร่งผ่านพระราชบัญญัติการออกเสียงประชามติให้เสร็จสิ้นค่ะและหากรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ยังไม่เสร็จสิ้นก็ยังคงต้องใช้รัฐธรรมนูญฉบับปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ตามเดิมพร้อมกันนี้นายกรัฐมนตรีกล่าวถึงปัญหาการชุมนุมทางการเมืองนะคะโดยยอมรับว่าเป็นห่วงไม่อยากให้เกิดขึ้นเชื่อว่าทุกคนทราบดีอยู่แล้วว่าอะไรควรไม่ควรอย่าขยายให้เรื่องบานปลายยืนยันว่าสิ่งที่รัฐบาลทำเพื่อให้บ้านเมืองสงบไม่ขัดแย้งกับใครแต่ทุกฝ่ายต้องเคารพกฎหมายค่ะย้ำว่าการชุมนุมที่จะมีขึ้นจะต้องรักษาความปลอดภัยให้มากที่สุดหลีกเลี่ยงการเผชิญหน้ากันหากการชุมนุมไม่ก้าวล่วงสถาบันก็ไม่มีปัญหาส่วนข้อกังวลว่าการชุมนุมจะกระทบเส้นทางเสด็จพระราชดำเนินยืนยันว่าเจ้าหน้าที่มีแผนถวายความปลอดภัยอยู่แล้ว นอกจากนี้นะคะนายกรัฐมนตรีกล่าวถึงสถานการณ์อุทกภัยที่จังหวัดนครราชสีมาค่ะว่าทั้งกระทรวงกลาโหมและกระทรวงมหาดไทยนะคะได้ทุ่มสรรพกำลังดูแลประชาชนที่ได้รับผลกระทบแล้วส่วนระบบระบายน้ำในกรุงเทพมหานครนั้นมีความพยายามที่จะปรับระบบระบายน้ำใหม่แต่การปรับก็จะต้องรื้อทั้งระบบซึ่งจะไปกระทบต่อบ้านเรือนของประชาชนพร้อมยืนยันจะหาวิธีการแก้ไขปัญหาใหม่ไม่ให้กรุงเทพมหานครน้ำท่วมค่ะ ต่อกันที่ความคืบหน้าเหตุปะทะที่ปัตตานีนะคะคนร้ายยิงแล้วก็วางระเบิดค่ะส่งผลให้ทหารเสียชีวิตหนึ่งนายได้รับบาดเจ็บห้านายค่ะ ความคืบหน้าเหตุการณ์คนร้ายไม่ทราบชื่อและจำนวนใช้อาวุธปืนไม่ทราบชนิดและขนาดยิงใส่เจ้าหน้าที่ชุดรักษาความปลอดภัยตำบลสายบุรีขณะออกลาดตระเวนด้วยรถจักรยานยนต์จำนวนสามคันพร้อมกำลังพลจำนวนหกนายค่ะรักษาความปลอดภัยครูในพื้นที่บ้านบางเก่าทะเลระหว่างมาถึงที่เกิดเหตุนะคะได้มีคนร้ายยิงใส่จนเกิดการปะทะกันหลังเจ้าหน้าที่ควบคุมสถานการณ์เอาไว้ได้พบฝ่ายเจ้าหน้าที่ทหารได้รับบาดเจ็บสองนายทราบชื่อคือสิบเอกวัชราชัยแก้วกระสุนถูกบริเวณแก้มอาสาสมัครสุทธิชัยยะวาถูกกระสุนเฉี่ยวบริเวณแข้งขวาค่ะต่อมานะคะขณะเจ้าหน้าที่กำลังเข้าตรวจสอบบริเวณที่เกิดเหตุจุดที่คนร้ายซุ่มยิงห่างประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรเจ้าหน้าที่ได้เหยียบระเบิดค่ะโดยแรงระเบิดนะคะทำให้อาสาสมัครทหารพรานอัดนรงค์ชัยศรีเสียชีวิตในที่เกิดเหตุและเจ้าหน้าที่ได้รับบาดเจ็บจำนวนสามนายทราบชื่อคือร้อยโทต่อตระกูลปั้นสำรองอาสาสมัครทหารพรานชัยพรบุษบงอาสาสมัครทหารพรานอิสระพงษ์แก้วรักโดยทั้งสามคนมีอาการเจ็บหน้าอกและหูอื้อค่ะส่วนประเด็นและสาเหตุนะคะเจ้าหน้าที่เชื่อว่าเป็นการสร้างสถานการณ์ความไม่สงบในพื้นที่ค่ะ ปิดท้ายที่ปตท.และบางจากนะคะประกาศปรับขึ้นราคาน้ำมันกลุ่มดีเซลสามสิบสตางค์เบนซินและแก๊สโซฮอล์ขึ้นยี่สิบสตางค์มีผลวันพรุ่งนี้ค่ะปตท.และบางจากประกาศปรับขึ้นราคาน้ำมันกลุ่มดีเซลสามสิบสตางค์นะคะขณะเบนซินและแก๊สโซฮอล์ขึ้นยี่สิบสตางค์คง อี แปดสิบห้า มีผลวันพรุ่งนี้สิบตุลาคมตั้งแต่เวลา ห้านาฬิกาเป็นต้นไปค่ะโดยส่งผลให้ราคาขายปลีกในพื้นที่กรุงเทพมหานครเป็นดังนี้ดีเซลอยู่ที่ลิตรละ สิบแปดบาทแปดสิบเก้า สตางค์ดีเซล บี เจ็ด อยู่ที่ลิตรละ ยี่สิบเอ็ดบาทแปดสิบเก้า สตางค์ดีเซล บี ยี่สิบ อยู่ที่ลิตรละ สิบแปดบาทหกสิบสี่ สตางค์แก๊สโซฮอล์เก้าสิบห้า อยู่ที่ลิตรละ ยี่สิบสองบาทห้า สตางค์ค่ะแก๊สโซฮอล์เก้าสิบเอ็ด อยู่ที่ลิตรละ ยี่สิบเอ็ดบาทเจ็ดสิบแปด สตางค์ อี ยี่สิบ อยู่ที่ลิตรละ ยี่สิบบาทห้าสิบสี่ สตางค์ อี แปดสิบห้า อยู่ที่ลิตรละ สิบแปดบาทสิบสี่ สตางค์และเบนซินเฉพาะปตท.อยู่ที่ลิตรละ ยี่สิบเก้าบาทสี่สิบหก สตางค์นะคะทั้งนี้ราคาขายปลีกข้างต้นยังไม่รวมภาษีบำรุงท้องถิ่นค่ะ จบการเสนอข่าว สิบแปดนาฬิกาหกนาทีค่ะ
เสนอข่าวโดย สำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น.